大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนที่คิดถึงทุกๆคนนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ四年级学生วันนี้มาเรียนออนไลน์กับคุณครูหลินนะคะ在线学汉语เรียนภาษาจีนออนไลน์ค่ะ ทุกคนสบายดีนะคะ ชั้นป .สี่ ทุกๆคนเลยนะคะ มีความสุขมากไหม อาการบ้านส่งครบกันหรือยังคะ บางคนบอกส่งครบแล้ว บางคนบอกยังไม่ได้เริ่มส่งเลยก็มีเนาะ เริ่มเลยนะคะ เดี๋ยวปิดเทอมไม่ทันแล้วมีแต่ช่องว่างๆนะคะ เอาใจช่วยนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ เรามาอ่านภาษาจีนกันเลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มภาพนี้เลยเนาะ ผู้เฒ่าผู้ใหญ่เนาะกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ลอยกระทงเปล่า ใช่ลอยกระทงถูกต้องค่ะ จนถึงแล้วเนาะ พฤศจิกายนนะคะ ลอยกระทงภาษาจีนว่าอย่างไรคะ อ่า ฟั่งสุยเติ้งคำอ่านไทยมาแล้วเนาะ ฟั่งแปลว่าไปวางไว้เนาะสุยแปลว่าน้ำตึงคือ โคมไฟ เราไปวางกระทงที่มีโคมไฟเนาะบางคนก็จะมีเทียนใช่ไหมคะ อืมนะคะ มีคำแปลทุกตัวของ ภาษาจีนเรื่องนี้เลยนะคะ ฟั่งสุยเติงลอยกระทง อันนี้คือชื่อบท พร้อมไหมยัง เรามาอ่านในเนื้อเรื่องในบทเลยนะคะ อ่านบทที่สิบหกค่ะนักเรียน ที่เสือริวเคอร์ ที่เสือริวเคอร์บทที่สิบหกค่ะ บทที่สิบหกว่าอย่างไรคะ อ่า มีคำอ่านจีนนะคะ พินอินคำแปลและคำอ่านไทย สุยเติ้งเจีย สุยเติ้งเจีย วันลอยกระทงหรือเทศกาลลอยกระทงค่ะ คำต่อมานะคะ ตรงกับบทเลยนะคะ คำที่สอง ฟั่งสุยเติ้ง ฟั่งสุยเติ้ง ลอยกระทง จำดีๆนะ เห็นนะ อ่าคำต่อไปจะตรงกับ ภาษาจีนของเรื่องไหว้พระจ่างเนาะ แต่คำนี้จะเป็นของคนไทยแล้วเนาะ ไส้เฟิ่งฉวง ไส้เฟิ่งฉวน แข่งเรือหงส์นะคะ ประเทศไทยเรามีชื่อเสียงมากนะคะ ของไหว้บะจ่างที่เราเรียนไปคือหลงโจวใช่ไหมคะ หลงโจว แต่อันนี้มันมีไส้เฟิ่งฉวน แข่งเรือหงส์นะคะ พอแข่งแล้วเรารู้สึกเป็นยังไงล่ะคะ คึกครื้นใช่ไหมคะ真热闹真热闹คึกครื้นจริงๆครื้นเครงก็ได้นะนักเรียนอย่างเช่นตอนนี้บ้านเราแถวเนี่ย ครื้นเครงไปด้วยรถมอเตอร์ไซค์เนาะแล้วก็เพลงภาษาอังกฤษครื้นเครงมากเลยนะคะบทต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูภาพค่ะ มีเด็กเนาะมีผู้หลักผู้ใหญ่ของเรา เด็กไปทำอะไรคะอ๋อรู้แล้วค่ะ นักเรียนน่ะ ท่านใดมีผู้ปกครองใช่ไหมคะก็ต้องมีวันอะไรคะที่ต้องมีการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ถูกไหมคะ มันคือวันอะไร เรามาดูกันเนาะเรามาคิดกันเนาะว่าติ้งต่องติ้งต่องเทศกาลอะไร สงกรานต์ เอ๊ะภาษาจีนสงกรานต์เนี่ยคืออะไร อันนี้วันนี้ที่เราเรียนเนี่ยมันอยู่ในหนังสือของป .สี่ หมดเลย ส่งกันเจี๋ยภาษาจีนกับภาษาไทยนี่ทับศัพท์เลยเนาะส่งกันเจี๋ยสงกรานต์ค่ะ นักเรียนเรามาเรียนเนื้อหาในบทเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ ใครพร้อมเริ่มเลยค่ะเราซื้อพร้อมตลอดเวลาเลย ตี้เสือชีเคอร์ ตี้เสือชีเคอร์บทที่สิบเจ็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านกันเนาะเตรียมพร้อมเนาะนักเรียนชั้นป .สี่ ที่น่ารักทุกๆคนเนาะ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งเนาะเขาส่งภาษาจีนครบเลยเขาน่ารักมาก แต่ไม่บอกเนาะชื่ออะไรกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งเนาะ อ่าเรามาอ่านกันดีกว่าเนาะ ส่งกันเจี๋ย เทศกาลสงกรานต์ นะคะหรือวันสงกรานต์ก็ได้ อ่ามาดูตัวนี้ค่ะเจี๋ย เทศกาล หรือวัน เห็นไหมคะวันนะคะ คำต่อไปค่ะ ชิ่งซิงเหนียน ชิ่งซิงเหนียนคือฉลองปีใหม่ค่ะ อ่าเราจะขีดเส้นสีม่วงเห็นไหมคะ คำว่าปีใหม่ภาษาจีนอ่านว่าอะไรคะซิงเหนียน ซิงเหนียนคือปีใหม่ค่ะ ชิ่งคือ เฉลิมฉลองนะคะ ฉลองตัวเดียวก็ได้ค่ะ บรรทัดที่สองค่ะ จินป้ายฟู่หลัก กราบไหว้ผู้เฒ่า นะคะจินป้ายฟู่เหล่า กราบไหว้ผู้เฒ่า กราบไหว้ภาษาจีนคือ จิ้งป้ายนะคะ จิ้งป้ายคือเคารพก็ได้นะคะกราบไหว้ก็ได้ ฟู่คือ บิดา นะคะฟู่คือบิดาแต่พอมาเจอคำว่าเหล่า เห็นไหมคะข้างๆ เดี๋ยวเราจะขีดเส้นให้เนาะ คำว่าเหล่าคือ ผู้หลักผู้ใหญ่คนแก่ผู้เฒ่าเนาะก็มาสองตัวมารวมกันคือ ผู้เหล่าคือผู้เฒ่านั่นเองนะคะจะเป็นแม่เฒ่าก็ไม่ได้นะที่ผู้เฒ่าคือเป็นผู้ชายนะคะ นักเรียนคะส่งน้ำพระภาษาจีนอ่านว่าอย่างไรคะส่งน้ำพระ ซาฟอหลี่ ซาฟอหลี่คือส่งน้ำพระค่ะ นักเรียนบอกสนุกไหมวันสงกรานต์เนาะของคนไทยเรา เจียจ้าถวนเหวียน เจียจ้าถวนเหวียน ทุกบ้านรวมญาติค่ะ เราเธออิจฉานักเรียนจะตายพอสงกรานต์นักเรียนก็กลับบ้านเนาะไปอยู่กับญาติญาติมีความสุขเล่นน้ำกราบไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะขอพรเนาะ เราซื้ออยู่กรุงเทพอะนะ สนุกสนานจริงภาษาจีนค่ะ เจินเกาซิ่ง เจินเกาซิ่ง สนุกสนานจริง เกาซิ่งตัวนี้แปลว่าดีใจ นะคะดีใจ เจินเกาซิ่ง สนุกสนานจริงหรืออีกความหมายหนึ่งก็คือดีใจจริงๆก็ได้นะคะ นักเรียนคะ ไอ้คำว่าเหมยลี่ที่ครั้งที่แล้วเราซื้อออก ทดสอบจำได้ไหมคะเหมยลี่นี่ใช้กับสิ่งของนะ เออเช่นเจิ้นเหมยลี่สวยจริงๆแต่ถ้าความสวยเกี่ยวกับคนเนี่ยต้องเรียกว่าเพียวเลี่ยงนะคะเพียวเลี่ยงคือสวยเหมือนกันแต่หมายถึงบุคคลสวยอ่ะเช่นมามาเจนเพียวเลี่ยงคุณแม่สวยจริงๆ จินหวีเจิ้นเหมยลี่ พาทองสวยจริงๆนะนักเรียนมีตอบผิดหลายคนเนาะเรียนคะวันนี้เราจะไม่มีการบ้านนะคะ แต่จะให้นักเรียนเนี่ย ที่วันนี้นักเรียนเรียนเนี่ยชอบตรงไหน ตรงไหนที่หนูชอบมากที่สุดหนูก็แคปหน้าจอมาให้เราสื่อ พร้อมคอมเมนต์มาบอกว่าเทอมหน้าหนูจะเรียนแบบไหนเรียนอะไร เช่น อยากให้มีเกม อยากให้มี เล่านิทาน อยากให้มีเหล่าซือพูดถึงเกี่ยวกับประวัติของภาษาจีนประวัติของชนชาติจีนหรือ เปิดเพลงให้ฟังที่มีความหมายเกี่ยวกับ เนื้อเรื่องนักเรียนก็เสนอมาได้นะคะนะคะสองเรื่อง แทนการบ้าน คือแคปหน้าจอ ส่วนไหนที่หนูชอบเรียนในวันนี้แคปมาเลย พร้อมทั้งคอมเมนต์ว่า เทอมหน้าหนูจะเรียนอะไรเนาะเราจะบอกไปหมดแล้วนะ ส่งทุกครั้งต้องมีชื่อนามสกุลชั้นด้วยนะคะห้ามลืมเด็ดขาดนี่คือคะแนนค่ะ แล้วงานเก่าๆนักเรียนต้องส่งนะคะ เราซื้อโพสต์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะงานเก่าๆ พร้อมทั้งงานใหม่เดือนกันยายนนี้ส่งให้ครบค่ะ สู้ๆไปด้วยกัน นะคะอีฉีเจียโหย สู้ไปด้วยกัน นะคะอาจจะงานหนักนิดนึง เดี๋ยวเจอกัน ก็เรียนปกติแล้วนะคะนักเรียนมีความสุขมากๆเลย เชียร์เชียร์ตาเชีย ขอบคุณทุกๆคนบ๊ายบายใจเจียน
太阳当空照，花儿对我笑。小鸟说早早早，你为什么背上小书包？我去上学校，天天不迟到。爱学习，爱劳动，长大要为人民立功劳。
太阳当空照，花儿对我笑。小鸟说早早早，你为什么背上小书包？我去上学校，天天不迟到，爱学习，爱劳动，长大要为人民立功劳。